วงเล่าเมาข่าว
ครับตอนนี้มาช่วง
เอามาเข้าสู่ช่วงเด็ดนอกวง
เด็ดนอกวงนะครับเด็ด
เราพูดถึงทีเด็ดเลยนะ
ครับ
เราจะมาเจาะข้อมูลของผู้ที่เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์ในเรื่องของการก่อสร้างอาคารต่างๆคุณผู้ชมคะ
ใช่ ใช่ทีนี้มันเป็นเรื่อง Talk of the Town อยู่ตอนนี้
ช่วยเลว
ไม่ว่าเป็น ช่วงที่เรียกกันว่าช่วงที่ผ่านมานั้นจะเป็นเรื่องของสจรบ้างนึงพูดเรื่องธนาคารหนึ่งอะนะ
ก็
ตอนนี้ดันมาเปิดไฟไหม้
ไทยพาณิชย์พูดไปเลยเขารู้กันแล้วลุงนุ้ยอ้าว
ก็ไม่ดับบอกก็ได้นี่เขาก็รู้กันทั้งเมืองแล้ว
แบงค์ใบโพแล้วกันสำนักงานใหญ่ใกล้ๆออฟฟิศเราเนี่ย
ซึ่งปรากฏว่า
ตีสี่กว่าๆนะถึงดับได้อะเหตุเกิดประมาณ4 ทุ่มคืนวันเสาร์โอ้โหสปริงนิวเรา
เต็มที่เลยนะครับ
กระหน่ำเลยเรากระจายข่าวรีบรายงานข่าวให้คุณผู้ชมของเราได้รับทราบ
ครับ ว่าตรงนี้ขึ้นมาที่เราไปดูว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับหมายถึงว่าไฟไหม้ที่ชั้น
ค่ะ
10 ของอาคารตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งมันมีประมาณ32
ชั้น 10
ชั้นใช่ไหม
34ลุงนุ้ย
32 34ไม่รู้นะ
34 ชั้น
ชั้น 10 ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาขนาดนี้เราต้องคิดว่าคนที่อยู่เหนือชั้น 10 ขึ้นไป
ค่ะ
คนที่อยู่ล่างชั้น 10 ลงมาเนี่ยต้องเกิดความเรียกว่า ตื่นตระหนกตกใจกันแล้วว่าจะทำยังไงมันข้างบนจะล้มลงมาไหม
ความมั่นคงของอาคาร
ข้างล่างมันจะยำยังไงจะถูกทับหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเพราะงั้นเราก็ต้องมองถึงเรื่อง
ค่ะ
เขาเรียกว่าในส่วนของความปลอดภัยหรือว่าของโครงสร้างซึ่งมีหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับซึ่งคอยดูแลเรื่องนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าทางด้านของคุณธเนศวิริยะสิริซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วท่านคงจะเล่าให้เราฟังสวัสดีครับท่านครับ
ความปลอดภัยเนาะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
คุณอ้อครับลุงนุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะค่ะ
อยากให้ท่านถามนิดหน่อยที่อย่างที่เล่าให้ฟังว่าอาคารที่ถูกไฟไหม้ที่ชั้น
ครับสวัสดีครับ
10นะครับข้างบนข้างล่างที่อยู่กันด้วยความตื่นตระหนกขึ้นมาท่านคิดว่าขณะนี้เนี่ยท่านทางสมาคมของเราได้เข้าไปดูแลถ้าตรวจสอบหรือส่งเจ้าหน้าที่ไปทำอะไรได้บ้างนะครับผม
ครับ เท่าที่ไปดูด้วย การสำรวจเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากความเสียหายที่เห็นเนี่ย
ครับ
เรื่องของโครงสร้างเนี่ยมีความเสียหายน้อยมากนะครับ
อืมอ๋อค่ะค่ะ
อ๋อครับผม ความเสีย
ความเสียหายน้อยมากเมื่อวานผมเข้าไปตอน 11 โมง
ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเลขาธิการของวิศวกรรมสถานท่านปัจจุบันนี้ท่านก็เข้าไปดูตอนเย็นนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งความเสียหายเนี่ยน้อยมากและที่สำคัญก็คือ
ครับ
จำกัดขอบเขตของความเสียหายเนี่ยอยู่แค่ส่วนเดียว
อ
อ๋อ
ื
ครับ
นะครับพอมันจะลามขึ้นไปชั้น
มค่ะ
11 เนี่ยผมขึ้นไปดูชั้น 11 เนี่ยกระจกมันแตก
ครับ
คิดว่าจะลามขึ้นไปแต่ปรากฏว่าสปริงเกอร์ที่ชั้น 11 ก็มันก็พ่นน้ำลงมาดับ
ค่ะ
อ๋อ
ทำให้มันไม่ลามนี่คือระบบหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าที่เขาเรียกว่าระบบอัจฉริยะเนี่ยคือสำคัญตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ว่าอาคารอัจฉริยะเนี่ยจะดี
อัจฉริยะ อ่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วเรื่องของโครงสร้างไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ท่าน อืม
ครับ
แต่ว่าเราต้องมีการตรวจตามวิศวกรรมเท่านั้นเองครับ
ค่ะค่ะ
ครับคือหมายความว่าชั้นบนขึ้นไปไม่ต้องตกอกตกใจเพราะทางนี้ได้ดูแล้วชั้นล่างก็ไม่ต้องห่วงข้างบนจะทับลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าอาคารที่มันมีปัญหาเนี่ย
อืม
ครับ
ตัวคอนกรีตของเสาเนี่ยมันจะกระเทาะหลุดออกมาจนเห็นเหล็กเลย
ค่ะ
แต่นี่ไม่มีเลยครับมีแต่เขม่า
อ๋อเขม่าอย่างเดียวก็
อืม
อันนี้ผมเรียนเพื่อความสบายใจนะครับ
ก็แสดงว่าความปลอดภัยเนี่ยยังคงมีเหมือนเดิมนะคะแม้ว่า
ครับ ครับ
ครับใช่ครับ
ช่วงนี้จะปิดอาคารชั่วคราวอยู่เพื่อความปลอดภัยแต่ว่าหลังจากที่เข้าไปตรวจสอบแล้วมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการพังถล่มลงมาละ
ครับ
นะคะ
ครับผมจะต้องมีการตรวจสอบในรายละเอียดเพิ่มเติมเท่านั้นแหละครับแต่ว่ากั้นโซนเฉพาะโซนชั้น
ค่ะค่ะ
10ตรงบริเวณที่ไฟไหม้กับชั้น11ที่ว่ามี ไฟมันลามขึ้นไปนิดหน่อยนะฮะตรงนั้นต้องดู
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านครับขอความรู้สักนิดหนึ่งครับในลักษณะของอาคารที่ถูกไฟไหม้นะครับเช่นที่เขาบอกว่าเสียหายระดับรุนแรงเสียหายระดับที่ต้องเฝ้าระวังหรือเสียหายระดับที่ต้องตรวจสอบเชิงลึกลักษณะแบบนี้ท่านช่วยอธิบายเข้าใจนิดหนึ่งครับ
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับอาคารเนี่ยแบ่งได้เป็นความเสียหายตามที่ท่านว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆความเสียหายเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเสียหายมากเสียหายน้อยเนี่ยทุกไม่ว่าอาคารหลังใดก็ตามต้องมีการตรวจสอบหมดตามหลัก
โอเค ครับ
ค่ะ
วิศวกรรม แต่ว่าความเสียหายเอาเป็นว่ารุนแรงก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ความเสียหายรุนแรงเนี่ยคือมีการกระเทาะหลุดล่อนของคอนกรีตที่ปิดผิวเหล็กจนเห็นเหล็กนี่ยืดออกมาแล้วงอ
อืม
ครับ
เหล็กโดนความร้อนมันมักจะขยายตัวถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อขยายตัวปั๊บเนี่ยมันจะงอแต่ว่าคอนกรีตที่ปิดผิวเนี่ยจะต้องล่อนหลุดมาก่อน
อืมค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วสีคอนกรีตเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเงินเลยครับสีคอนกรีตเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินเลย
อ๋อ ครับ
ลักษณะแบบนี้อุณหภูมิขึ้นเป็นพันองศาครับ
อ๋อครับผม
อืม
อย่างท่านคงจำได้ที่มีเด็กเคยเผาโรงเรียนท่านจำได้ไหมครับ
ครับครับ
ในยุคปี 2553 ตอนนั้น มีอาคารหลายอาคารโดนเผาแต่มีเด็กนักเรียนเนี่ยไปเผาอาคารของตัวเองด้วย
ครับ
อยู่ใกล้ๆอยู่ในบริเวณเวลาใกล้ๆกันเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเพลิงไหม้ที่ตรงนั้นรุนแรงมาก
ค่ะ
ครับ
ท่านคะแล้วอย่างตึก
นะฮะ
SCB เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความเสียหายในระดับไหนอะคะ
โอ้ผมว่าระดับน้อยเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนกรีตส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีการกระเทาะหลุดล่อน
ค่ะ
ยกเว้นแผ่นพื้นเท่านั้นเองที่มีการหลุดมาบางส่วน
ครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าถามผมตอนนี้คืออยู่ระดับที่เล็กน้อยถึงปานกลาง
ครับ
ถ้าจะแก้ไขจริงๆคือที่พื้นชั้น
อืม
11 เท่านั้นเฉพาะที่เหนือเพลิงไหม้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ทีนี้ที่เขาพูดกันแบบว่าไฟไหม้ครั้งนี้มันเป็นไฟไหม้ที่ไม่เป็นธรรมชาติไหม
ครับ
มันผิดธรรมชาตินี่มันเป็นยังไงอะคะ
หมายความว่าไง ท่านอธิบายนี้เป็นธรรมชาติเพราะอะไรครับ
อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะไม่ธรรมชาติ
ครับ
ถ้าบอกว่าไม่ธรรมชาติที่ผมงงเหมือนกันครับเพราะว่า
ครับเห็นข่าวออกมาอย่างนั้นนะท่าน
อ๋อครับผม
ใช่
อันนี้ตอบยากครับ
อ๋ออ๋อ
ผมไม่ทราบจริงๆ
ก็แสดงว่าเพราะว่าสาเหตุของการเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยทางตำรวจก็ยังสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะคะว่าเกิดจากอะไรลัดวงจรไหมเพราะว่ามีการสอบปากคำในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องไปสัก40ปากได้นะคะแต่
อืม
ครับ
ว่าจากภาพรวมที่ไปตรวจสอบนี่คือก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้ผิดธรรมชาตินี่มันเป็นยังไงใช่ไหมคะท่าน
ครับแต่ว่าเมื่อวานที่เราได้คุยกันกับท่านผู้การของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ได้คุยกันเราก็พบว่ามีตำแหน่งบางตำแหน่งที่น่าจะเป็นจุดต้นเพลิง
ครับ
จุดตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟไหม้ออกมาเนี่ยแล้วมันลามออกเป็นช่องรูปตัววี
อืม
ครับ
ลักษณะแบบนี้บ่งชี้ว่า น่าจะเป็นจุดที่น่าจะเริ่มเป็นต้นกำเนิดของเพลิง
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเรามองเห็นพื้นนะครับ
อืม
ครับ
ตรงนั้นอาจจะเป็นที่วางซึ่งเครื่องมือพวกไฟฟ้านะครับที่เราสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเครื่องสแกนเครื่องถ่ายเอกสาร
ครับ ครับ
หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ตรงนั้นครับ
ค่ะค่ะท่านคะในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นผู้
อ๋อ
ครับ
เชี่ยวชาญในด้านวิศวกรรมนะคะอยากทราบว่าในส่วนของโครงสร้างการออกแบบของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยค่ะตัวอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยคิดว่ามันสลับซับซ้อนไหมถูกต้องไหมหรือว่าดีแล้วเพียงแต่ว่าจุดที่มันเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่ามันไฟฟ้าลัดวงจรแต่เห็นตำรวจว่าก็ยังไม่ปักธงว่าวางเพลิงหรือเปล่าค่ะให้อยากให้ข้อมูลนิดนึงว่าโครงสร้างที่เขาออกแบบมานี้ถูกต้องเหมาะสมแล้วใช่ไหม
อาคาร ในการออกแบบโครงสร้างนั้นออกแบบตามหลักสถาปัตย์เพื่อความสวยงามนะครับแต่สิ่ง
ครับ
ค่ะ
สำคัญก็คือเมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุเพลิงไหม้จะต้องมีสัญญาณเตือน
ครับ
มีการแจ้งลิฟต์ทุก
ค่ะ
ครับ
ตัวต้องลงไปจอดที่ชั้นหนึ่งแล้วเปิดออก
ครับ
มี fireman ลิฟต์มีป้ายบอกทางหนีไฟอะไรอย่างนี้ชัดเจนทุกอย่างเขามีครบเพราะว่า ผมจำได้ว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารที่แม้แต่วิศวกรรมสถานก็เคยพา ผู้เข้าสัมมนาไปดูอาคารหลังนี้เป็นตัวอย่างเพราะเป็น
ค่ะ
อ๋อ
อาคารอัจฉริยะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วผมเคยไปดูเพราะเป็นอาคารตัวอย่างนะครับ
อืมก็ถือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่ามีอยู่สูงใช่ไหมคะ
อืม
ครับครับสิ่งที่ผมจะหงนอยู่มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
คือว่าอาคารเนี่ยเขาไหม้ไม่ลามมากนะครับผมว่าประมาณ20 เมตรคูณ20 เมตรเท่านั้นเองไม่เกินนี้ฮะ
อืม
อ๋อ
ค่ะคิดว่าจะ
ฮะ
นิดเดียวฮะแต่ว่าทำไมไหม้นานแค่นั้น
ใช้เวลา
อ่า
เอง
อืมจะใช้เวลาซ่อมแซมนานไหมคะหลังจากที่ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วค่ะแล้วก็จะกลับมาเปิดให้บริการใหม่
อ๋อ ใช้บริการได้เมื่อไหร่เนาะ
ปกติแล้วเนี่ยอาคารที่โดนเพลิงไหม้ลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งการตรวจและการซ่อมแซมผมว่าไม่เกิน2 เดือนน่าจะจบ
อ
อ๋อื
มค่ะ
เฉพาะโซนที่ไฟไหม้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ตอนนี้ เราปิดเฉพาะโซนไฟไหม้หรือว่าข้างบนอะไรต่างๆปิดไหมครับ
ผมไม่ทราบครับวันนี้ได้ยินข่าวว่าเห็นว่าทั้งตึกผมยังบอกเอ้ยจริงๆเมื่อวานผมคุยกันเองเนี่ยก็คุยกันว่าปิดเฉพาะแค่ชั้น10กับชั้น11ก็พอเฉพาะ
ครับ
ส่วนที่โดนเพลิงไหม้โดยซ้ำเพราะว่าส่วนอื่นนี่ไม่กระทบครับ
ค่ะ
อ๋อทีนี้
อืมค่ะค่ะ
ไม่กระทบจริงๆ
ท่านช่วยให้ความเห็นท่านช่วยให้ความเห็นถึงตึกทั่วๆไปในกรุงเทพได้นะครับว่าลักษณะแบบนี้เรื่องของการเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างหรือว่าแนะนำแบบไหนครับผม
เวลาโดนเพลิงไหม้แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่เขตเขาต้องมาตรวจเพื่อความปลอดภัยเขา จะปิดโซนไม่ให้เข้า
ครับ
ค่ะ
โดยที่เขาจะเชิญวิศวกรรมสถานในประเทศไทยนี่องค์กรกลางที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปช่วยร่วมตรวจ
อ
ครับ
พอตรวจเสร็จเรียบร้อยปั๊บจะกั้นโซนบางโซนบางโซนใช้งานได้ทางวิศวกรรมสถานในประเทศไทยก็จะให้คำแนะนำครับ
ืมค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนถัดไปก็จะทางเจ้าของโครงการก็ติดตามวิศวกรมาเพื่อมาทำการตรวจสอบโครงสร้างเช่นคอนกรีตและเหล็กเสริม
ครับ ใช่
ค่ะ
พอตรวจสอบเสร็จปั๊บถ้าต้องการทำการแก้ไขก็ทำการแก้ไขเป็น
ครับ
step ที่ 3พอตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยจะซ่อมแซมเรียบร้อยก็ทำการทดสอบเป็น
ครับ
step ที่4 step ที่
อืม
ครับ
5ก็ขออนุญาตเปิดใช้ฮะแค่นั้น
อ๋อไปตาม step
ค่ะค่ะ
ครับ
ของห้า
ค่ะ
step ท่านครับอีกนิดหนึ่งคำถามสุดท้ายท่านที่มันจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะควบคุมอาคารอื่นของในกทมครับ
คือโครงสร้างนะคะให้มัน
มาตรการโดยทั่วไป
ครับทั่วไปครับ
ตึกแข็งแรงแล้วก็ไม่ให้เกิดเหตุไฟไหม้หรือถ้าเกิดเนี่ยก็ไม่เสียหายรุนแรงยังไงนะคะ
เหตุเพลิงไหม้เนี่ยมีโอกาสเกิดได้ด้วยเหตุนี้เองจึงมีกฎกระทรวงของกรมโยธาออกมาที่กฎกระทรวงฉบับที่33นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะต้องมีการตรวจอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่พิเศษ
อืม
ครับ
อาคารสูงคือสูงตั้งแต่23
ค่ะ
เมตรขึ้นไปนะครับอาคารขนาดใหญ่พิเศษก็คือตั้งแต่ 10,000 ตารางเมตรขึ้นไป
ครับ
พวกนี้จะต้องมีการตรวจอาคารทุกปีโดยเฉพาะระบบป้องกันเพลิงไหม้ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้
อืม ค่ะ
ครับ
ระบบอัคคีภัยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆกฎหมายมีบังคับใช้อยู่แล้วนะครับถ้าทำตามนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
อ๋อ
เพลิงไหม้เนี่ยมันจะไม่ลาม
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
อืม
จริงๆด้วยกฎหมายเนี่ยเขามีบังคับใช้อยู่แล้วครับ
ก็
ครับผมอ๋อ
ค่ะค่ะก็จึงได้มีการซ้อมหนีไฟนะคะ
ครับ
ก็ต้องครับ
มีซ้อมหนีไฟด้วยครับมีซ้อมหนีไฟทุกปีครับผม
ก็ ใช่ครับใช่ครับครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณท่านมากนะ
ครับผม
ขอบพระคุณ
คะ
ครับครับ
ท่านครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ท่านที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
ท่านธเนศวิ
วีระศิริ
ระสิริครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ให้ข้อมูลว่านะ
ครับ
เหตุไฟไหม้ที่ตึก SCB เชื่อใจได้และมั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยสูงตัวโครงสร้างตึกยังแข็งแรงดีอยู่และเขาออกแบบมาแบบว่าเป็นตึกอัจฉริยะเลยก
คือบางคนไป ใช่ ที่จริง
็คือมีสปริงเกอร์แหละแต่ว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นที่ชั้น
ครับ
10 เนี่ยก็ยังต้องไปตรวจกันก่อนนะว่าวางเพลิงไหมหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรเดี๋ยวตำรวจคงจะสอบสวน
อืม คือมันทำให้ที่คิดเลยคิดว่า
ค่ะ
มันเหมือนกับผีซ้ำดำพลอยตอนแรกเกิดกับสจรใช่ไหมนึกว่าจะมาเผาเพื่อเหตุผลนี้ขึ้นมาแต่กลายเป็นอย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ นึกว่าจะเผาทำลายเอกสารหลักฐานสำคัญเรื่องยักยอกทรัพย์หรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าที่ตำรวจเขาสรุปนะคะแต่ในเรื่องของโครงสร้างอาคารมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแล้วก็ตึกทุกตึกจะต้องมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็มีระบบเรื่องของการป้องกันเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะคะก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของทุกชีวิตเลยค่ะเอาละเดี๋ยวช่วงหน้าสมาคมขาเมาส์นะคะไปดูที่แห่งนี้ค่ะเขาเรียกว่า
แต่ไม่ใช่นะครับ นะครับ ครับ ครับ อืม
คำชะโนดนะคะที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามและก็เป็นเกาะลอยน้ำไม่ท่วมเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
วงเล่าเมาข่าว
ฮะ
เข้าสู่ช่วงของเรา
สมาคมขาม่า
สมาคมข่าวเมาส์
ไม่ได้แล้วนะทีนี้นะลุงนุ้ยจะทำไปมานิดเดียวว่าจะเห็นว่าวันก่อนเรานำเสนอในเรื่องของทัวร์จีนที่เข้ามาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็มีปัญหาไปตากอะไรที่สนามบินเนี่ยนะมีเรื่องมีราวกันอยู่พอสมควรนะ
ค่ะ ก็ทาง ท่านที่เกี่ยวข้องที่เป็นมัคคุเทศก์ไงเขาก็ให้ข้อมูลกับเราเหมือนกันว่าจะต้องแบบให้ข้อมูลกับทางการจีนด้วยบอกลูกทัวร์
อ่า ใช่ทีนี้ ไปดูอีกอันหนึ่งขณะนี้เนี่ยไปเกิดที่จังหวัดเชียงรายนะครับดูที่วัดร่องขุนเนี่ยนะครับปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถูกห้ามไม่ให้เข้าเที่ยววัดร่องขุนเป็นเวลา
เอ้าคือจังบ่ให้เขาไปเฮ็ดอีหยัง
ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมาก็ปรากฏว่าวันหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวจีนเข้าไปในวัดแล้วก็ไปใช้กระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วนะบอกเลยว่าใช้แล้ว
ค่ะ ใช้แล้วด้วย
แล้วไปนั้นไทยถังชักโครกตอนนี้เขาเจ้าหน้าที่เขาเห็นก็บอกเฮ้ยไปเอาออกเนี่ยไปใช้งั้นไม่ได้ไปใช้งั้นได้ยังไงปรากฏว่าฉันบอกว่าฉันไม่เอาออกครับเพราะฉันใช้แล้วอย่างเงี้ยนะก็เดินออกไปก็ร้อนถึงเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปบอกให้อาจารย์เฉลิมชัยทราบเรื่องไงเขาไม่ทราบนะปรากฏว่าก็ลูกขึ้นมาอีกวันหนึ่งเขาก็เลยประกาศห้ามนักท่องเที่ยว จากจีนเข้ามาเที่ยวปรากฏว่านักท่องเที่ยวจากจีนมาแล้วก็รอบๆวัดอ่ะยืนกันอยู่เต็มเลยนะครับก็ปรากฏเข้าไม่ได้อาจารย์จำว่าสั่งแค่ครึ่งวันเองเท่านั้นเองนะ
คือตอนแรกน่ะก็เหมือนว่าจะเป็นมาตรการลงโทษแหละว่าง่ายๆดัดนิสัยเพราะว่ามาแล้วก็บ่เบิงบ่ซอยกันเบิงบ่ซอยกันดูแลเด้ก็บ่ให้เที่ยว
ใช่ ก็ แค่นั้นเองนะ ใช่เขาบอกว่าเขาบอกในสื่อออนไลน์เขาบอกว่าได้รายงานว่าผู้ใช้
ค่ะ
ทางไทยรายงานถึงนักท่องเที่ยวจีนถูกห้ามไม่ให้เข้าวัดร่องขุนเนี่ยนะจังหวัดเชียงรายเนี่ยเพราะบอกว่าสื่อของจีนรับทราบแล้วก็เช็คไปที่วัดร่องขุนก็ปรากฏว่าใช่จริงๆบอกว่าเขาสั่งปิดจริงๆครึ่งวันเองนะซึ่งก็บอกวัดนี้เป็นวัดที่นายเฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ศิลปินชื่อดังนะครับเขาบอกว่าก็เป็นยอมรับว่าสั่งจริงๆเพราะเนื่องจากว่าเมื่อวันที่3นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวจีนเข้าไปแล้วก็ไปใช้ทิชชู่อย่างที่เล่าให้ฟัง
3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ครับทีนี้พอกลายว่าพอเข้าไปแล้วขึ้นมาก็เกิดปัญหาขึ้นบอกกันว่าเขาใช้แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ทำตาม
ก็คือเหตุการณ์นี้คือนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งล่ะที่ไปเที่ยว
ทีนี้เขาดูแล้วว่านักท่องเที่ยวจีนที่ทำทัวร์มาแล้วมันยืนคออยู่เข้าไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ของที่อื่นเข้ามาได้ทีนี้ถามว่านักท่องเที่ยวจีนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นทุกคนจะไม่ดีทุกคนเขาก็มีคนดีอยู่เยอะเหมือนกันเพราะงั้นตรงนี้ก็เลย
ค่ะ คือคนที่มีมารยาทก็มีคนน่ารักก็มีแต่คนที่ไม่ค่อยจะดูแลก็มี
ก็ประชุมกัน ก็ประชุมกันทีนี้ประชุมกันบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าให้เขาเข้ามาแต่ว่าจะเรียกประชุมทางด้านของพวกไกด์ทั้งหลายว่าหัวหน้าไกด์จากจีนขึ้นมานะครับจากทัวร์จีนขึ้นมาประชุมกันว่าถ้าหากว่าปล่อยลูกทัวร์ไปทำอย่างนั้นขึ้นมาแล้วก็ให้พวกไกด์นี่แหละดูว่านี่แหละนะครับไปทำความสะอาดแทนนะครับตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ คือถ้ามาเที่ยวแล้วทำให้วัดไม่สะอาดหรือไปทำสิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยหัวหน้าไกด์ทัวร์เป็นคนรับผิดชอบ
ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าต้องไปทำแทนไง
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่นั่นมันเขาทำความสะอาดเพราะที่วัดเนี่ยเขาทาสีขาวหมดทั้งวัดเลยและบางอันขึ้นมามีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นสีทองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเตือน
แต่เรายังต้อนรับทัวร์จีนอยู่ต้อนรับทัวร์จีนอยู่
คือเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยที่มาบ้านเรานะคะแต่ว่าก็คือต้องปรับในเรื่องของการกินอยู่กับบ้านเราให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะอ้าวมาอันนี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีนะคะลุงนุ้ยคำชะโนด
ใช่ โอเค ครับ
เคยได้ยินบ่
คำจะอี้รู้จักไหมคำจะอี้
คำจะเอี้ยว <laughs> อันนี้คำชะโนดเขาบอกว่าเป็น
คำชะโนดที่บ้านปากใต้เรียกอำเภอระโนดนะรู้
อันนี้คำชะโนดนี้อยู่ที่อุดรธานีค่ะบอกว่าเป็นป่าลึกลับนะเขาบอกว่าถ้าพูดถึงคำชะโนดเนี่ยจะนึกถึงความลี้ลับของพญานาคอุ้ยอ้อเพิ่งดูอะไรนะ
อืม ผี
หนังช่องเจ็ด ตาพญานาคอะเนตรพญานาค
นี่พญานาค
นะเพิ่งจบกันไปเนี่ยแหละปรากฏว่า
นี่นักรา
เนตรนาค นั่นแหละเนตรนาคราชนะปรากฏว่าที่แห่งนี้ค่ะคำชะโนดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นป่าลึกลับแล้วก็
อืม
น้ำไม่ท่วมด้วยนะเนี่ยภาพมุมสูงของเราไปถ่ายมานะคะสวยมากค่ะเป็นเหมือนเกาะเกาะหนึ่งเลยที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งมีน้ำล้อมรอบนะเนื้อที่ประมาณสัก20กว่าไร่ด้วยกัน
อืม อืม ก็ลอยน้ำ อืม อืม อืม
แล้วก็มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นชะโนดขึ้นเต็มเลยเนี่ยค่ะตามภาพเลยคุณผู้ชมคะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปอยู่ที่แห่งนี้นะโอ้ยอากาศดีแห้งเย็นสบาย
อืม ครับ เอ๊ะมัน
บ่ฮ้อนเลยอากาศดีหลายๆต้นชะโนดเขาบอกว่างี้นะแล้วปรากฏว่าช่วงที่ถ้าเผื่อว่าน้ำขึ้นมาเนี่ยน้ำ
ต้นชะโนดหรือต้นตะโนดหรือเปล่าเนี่ยนะ อืม อืม
จากแม่น้ำสงครามเนี่ยนะ
ครับ
ที่จะไหลไปทางแม่น้ำโขงด้วยเนี่ยก็ล้นขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า บ่ถ่วมได้มองนี้เนี่ยรอดอืยู่มองเดียวเป็นเหมือนแบบว่า
อ ม อืม
จุดไข่แดงอ่ะ
อืม
แบบว่าพิสดารมากนะคะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยชาวบ้านบอกว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะเรียกว่าปล่องพญานาคนะเคยมีคนใช้ไม้ไผ่ประมาณสัก3
ครับ อืม ครับ เออ
ลำยาวๆต่อกันแล้วยางลงมายังไม่ถึงพื้นเลยทีนี้ก็เลยว่านี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันที่คำชะโนดเนี่ยเพราะว่าถ้ามาแล้วนะมาคำชะโนดนะก็ไปแวะที่ทะเลบัวแดงแล้วก็ไปบ้านเชียงนะไปดูในส่วนของ
เออ ครับ อืม บ้านเชียงอ่า อืม ทีนี้อ่าครับ
ประวัติศาสตร์บ้านเชียงนะแล้วก็มาเที่ยวที่คำชะโนดก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปกันนะลุงนุ้ยค่ะ
ครับ ได้ ได้ได้ครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวที่คำชะโนดด้วยนะคะเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะต้องลาไปก่อนดิฉันรัตนาดมศรีค่ะ
ครับ ผมโสพลดำเนินครับ
ค่ะพร้อมทีมงานทุกคนนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเหมือนเดิมกับวงเล่าเม้าท์ข่าวของเราค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับครับสวัสดีครับ